กฐินสามัคคีของวัดป่าโยธากฐินปีนี้ก็ทอดวันเสาร์ที่สิบห้า ตุลานะครับเวลา สิบจุดสามศูนย์ น ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาร่วมบุญได้นะครับ ตามอัธยาศัยตามกำลังศรัทธานะครับ ขออนุโมทนาบุญกับนางสาวปลอยฟ้าเพ่งเล็งดีนะครับร่วมบุญน้ำท่วมนะครับหนึ่งร้อยบาท คุณบานเย็นบาทนะครับคุณปวีณนุชนวงศรีร่วมบุญน้ำท่วมหนึ่งร้อยบาท คุณพัชมนแสนสุขนะครับร่วมบุญน้ำท่วมอีกหนึ่งร้อยบาท คุณสุ ชาติเอวเกริกนะครับร่วมบุญน้ำท่วมหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาวันพระนี้นะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับ เพื่อมาร่วมตักบาตรเทโวนะครับ ก็นำภัตตาหารข้าวหวานมาด้วยนะได้เลยนะครับ ถ้าเอามาแต่ของแห้งก็ พระคุณเจ้าท่านก็จะไม่มีอะไรฉันนะครับก็นำ
อันนี้คืออาหาร
ภัตตาหารมาด้วยวันเรามาวัดวันพระอย่างนี้แหละครับก็มีของแห้งมาใส่บาตรด้วย ก็มาร่วมบุญนะครับตักบาตรเทโวนะครับตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ
อนุโมท อนุโมทนาด้วยนะคะ ขอเก็บภาพนะคะ
การตักบาตรเทโวนี้ก็
คุณพ่ออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
หลังจากที่พุทธองค์ท่านเสด็จ โปรดพุทธมารดานะครับตลอดไตรมาสสามเดือนนะครับอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านก็เสด็จลงมาอย่าง โลกมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นก็มีพิธีการ
นายคุณยายมาทำบุญนะคะ
ตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ
อันนี้คุณยายชี
เคยได้ยินเรื่อง คน นรก แต่คนทำบุญเรื่อยๆแต่มีบาปบ้างเล็กๆน้อยๆกลับได้ไปสวรรค์ คนที่อุตส่าห์รักษาศีลห้ามาตลอด ตกนรก ตกนรกได้ยังไงคือก่อนจะสิ้นใจ จิต ไปคิดอาฆาตพยาบาท จิตคิด ไปในทางร้าย ผลสุดท้ายรักษาศีลห้ามาตลอด ต้องตกนรกก่อน แต่คนที่ ทำบุญ ไปเรื่อยๆก็มีบาปมีกรรมบ้าง ทำบุญเหมือนกับทำไป
บรรยากาศผู้มาทำบุญนะคะ
สักห้าสิบครั้งอาจจะทำบาปครั้งสองครั้งจะกลับขึ้นสวรรค์ มันแตกต่างกัน ฉะนั้น คนเรามันจิตของคนเรามันไม่แน่นอนนะครับ มันก็
เออไม่เห็นตั้งนาน
เพิ่งออกจากถ้ำค่ะ
เวลาใกล้จะตายนะครับเขาให้
นั่นสิ วันสองวันก่อนเมื่อวานละมั้งมีญาติโยมเขามาจะบวชหรืออะไรเงี้ยนะ
ตั้ง สติให้ดีนะครับ
อ๋อโยมก็อยู่นี่ค่ะ
ต่อกันแล้วมั้ง
ก็ติดต่อกับแม่ชีเลย
จิตก็จะ ไม่ไปอาฆาตพยาบาทใครนะครับให้นึกถึงแต่บุญ